การทำงานของเขตพื้นที่เนี่ย ถ้าท่านถ้าเขาถามว่า ท่านคิดว่า กลุ่มงานไหนในเขตพื้นที่สำคัญที่สุด ท่านจะตอบกลุ่มงานไหน กลุ่มงานไหนสำคัญที่สุด กลุ่มงานไหนสำคัญที่สุด แล้วแต่มุมมอง ไม่มีอันไหนสำคัญที่สุดมากที่สุดแล้วแต่มุมมองว่าพอวิสัยทัศน์ยังไง ถ้าเขตพื้นที่แห่งนั้นเป็นเขตพื้นที่ที่การบริหารงานบุคคลมีความวุ่นวายมีการร้องเรียนร้องทุกข์กันตลอดเวลาแสดงว่างานไหนที่ผอ.ต้องเข้าไปดูเป็นพิเศษ กลุ่มบุคคลใช่ไหมครับขณะเดียวกัน เขตนั้นโอ้ผลสัมฤทธิ์ตกต่ำตกต่ำมาก นะฮะ สืบเนื่องจากการช่วยเหลือสนับสนุนของเขตที่ผ่านมาไม่ได้สนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนเลยแสดงว่าจุดไหนที่ผอ.ต้องเข้าไปดูแล ศึกษาเทศอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าโอ้โหการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้ามีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผู้รับเหมาโอ้โหเอตโนต่างๆนานามากมายเลยคืออะไรหมายถึงเรื่องอะไร การเรื่องสินทรัพย์ ไม่มีอันไหนสำคัญแต่เชิงทฤษฎีทีนี้สมมติว่าต้องตอบอ่ะต้องตอบเลยหมายว่ากขคง กลุ่มแผนกลุ่มบุคคลกลุ่มการเงินกลุ่มสน ท่านคิดว่าไหนถ้าเป็นหน้าที่ของพอเขตท่านคิดว่าไหน แผนทำไมถึงบอกว่าแผน ทุกสิ่งเริ่มจากแผนถ้าไม่มีแผนท่านจะทำงานยังไงเมื่อกี้ก็สรุปให้เห็นแล้วว่าเครื่องมือของผู้บริหารคืออะไรครับคือแผน เพราะฉะนั้นอันแรกท่านต้องเล็งไปเลยต้องเข้าไปกลุ่มแผนก่อนว่ามันเป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมือของเรามันมีไหม ผมถึงเริ่มจากแผนครับท่านครับนี่คือกระบวนการงบประมาณมีสี่กระบวนการนะครับเริ่มจากการทำงบประมาณแล้วก็อนุมัติงบแล้วก็ ทำทำมันก็หมายว่าอ่าเราจะซื้อจัดจ้างหรือทำโครงการนะพอเสร็จสิ้นก็ รายงานงบประมาณไปเขาก็ติดตามขึ้นขึ้นอยู่กับกระบวนการควบคุมแล้ว เรากำลังจะพูดถึงเครื่องหมายถูกนะครับอันแรกก็คือทำงบประมาณครับอย่าไปดูครับปวดหัว ปวดหัวมากเลย แต่นี่คือข้อเท็จจริงกระบวนการนะหมายถึงว่ากระบวนการที่มีรัฐบาลนะ รัฐบาลอ่า ผมถือว่าท่านเข้าใจแล้วนี่คือกระบวนการเอาย่อเข้ามาหน่อยสิเอาเอาแบบเข้าใจหน่อยสิเอาผู้บริหารย่อได้ อ่านะครับ นี่ไงมาจากพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายนะครับ พระราชกิจการบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้าไปไปคลิกดูแล้วก็จะเห็นว่ามีแปดเรื่องสำคัญ ถ้ามาจากโมเดลโมเดลการ ทำทฤษฎีระบบก็จะเห็นว่าในแปดโมเดลน่ะ ในแปดเรื่องน่ะนะฮะจุดประสงค์สำคัญแปดเรื่องน่ะมันวางไว้ใต้กรอบกรอบระบบเนี่ย ที่ชัดเจนนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะแปดเรื่องทำไมเรามีพรบว่าด้วยการอำนวยความสะดวก ทำไมเรามีพรบว่าด้วยการอำนวยความสะดวกเพื่อตอบโจทย์หนึ่งลดขั้นตอน สองตอบสนองประชาชนสาม อ่าจริงๆมันก็อันนี้แหละนะฮะอันเดียวกันนะครับทำไมเรามีแผนปฏิบัติราชการประจำปีสี่ปีแผนสี่ปีทำไมเรามีแผนสี่ปี นะฮะเพื่ออะไรครับประสิทธิผลประสิทธิผล ทำไมเรามีระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอฟ เพื่อลดขั้นตอนนะฮะเพื่อลดขั้นตอนเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงาน ทำไมเรามี พี เอ็ม คิว เอ นะ ทำไมเรามี เค พี ไอ ต่างๆเยอะแยะ อ่าทำไมเรามีระบบบริหารงบประมาณแบบ อ่า เอส พี บี เอส ใช่ไหม เอส พี บี เอส พี อะไรนะ อ่า เอส พี บี บี เอส อ่า เกิดจากตัวนี้ทั้งหมดครับนี่ไงครับเนี่ยฮะตอนนั้นมีการปฏิรูปเจ็ดด้าน ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นก็เกิดมีการปรับปรุงโครงสร้างปรับปรุงวิธีทำงานปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายงบประมาณการให้ค่าตอบแทนพวกเราค่านิยมข้าราชการสมัยใหม่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเพื่อบริการประชาชนนี่เครื่องมือ การปฏิรูปราชการเกิดเครื่องมือและเครื่องมือเหล่านี้มันมาพันเราทุกวันนี้ครับ ทำให้ดูเหมือนโอ้ยทำไมมันยากกว่าสมัยที่เราเป็นสปชใช่ไหมสปชคือสำนักงานประถมตอนนั้นไม่เห็นทำอะไรเลยตอนเป็นเขตทำไมทำเอาเป็นเขตนั้นปีปีสี่หกใช่ไหมตอนเป็นเขตปีสี่หกสี่เจ็ดปฏิรูปราชการมันเริ่มปีสี่สอง สี่สองสี่สามเพื่อกฎหมายพวกนี้ออกมาได้ก็เป็นประมาณปีสี่หกพรบพระราชกิจการออกมาปีไหนครับ สี่หกเนี่ยมันเริ่มมีเครื่องมือพวกนี้มานะฮะ เครื่องมือพวกนี้ต่างๆมามาเริ่มตั้งแต่ปีสี่หกสี่เจ็ดจนถึงทุกวันนี้เราก็เลยทำงานภายใต้ระบบปฏิรูปราชการด้วยไงงานประจำเราก็ทำปฏิรูปราชการเราก็ทำมันถึงเหมือนอะไรที่ มันพลวันกันหมดเลยนะครับ กำลังจะพูดถึงวางแผนครับตั้งงบประมาณท่านจะตั้งงบประมาณแล้วนะครับระบบงบประมาณทุกวันนี้เราใช้ระบบ S P B B S S สุดท้ายคือ System นะครับ บริหารมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์คือเขาจะให้เงินตามยุทธศาสตร์โดยยุทธศาสตร์ที่ว่าเนี่ยนะที่ไปที่มาหน้าหน้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่นะครับนี่ที่ไปที่มาครับท่านดูหน้าร้อยหกสิบเอ็ดหกสิบสองนะครับ ที่กระบวนการภาพรวมครับเห็นไหมครับว่า งบประมาณก็คือแผนงานแผนเงิน มีงานไม่มีเงินมันก็เดินไม่ได้มีเงินไม่มีงานมันก็จะเกิดผลได้ไงเพราะนั้นคำว่างบประมาณก็คือต้องมีทั้งงานทั้งเงินควบคู่กันไป ทีนี้งบประมาณมุ่งเน้นผลงานก็คือในเรื่องของกระบวนการทำงานภายใต้ต้องมี ต้องมีแผนอ่ะมีแผนแล้วก็มีเงินให้นะครับซึ่งมีแผนมีเงินให้เนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าช่องเงินอ่ะช่องเงินเขาเรียกว่าแผนครับแผนงบประมาณแผนงบประมาณขณะเดียวกันต้องมีการควบคุมกำกับ นี่เครื่องไม้เครื่องมือที่เกิดจากการบริหารมุ่งเน้นผลงานตามผลงานอ่ะ เอส พี บี เอส นี่ครับนี่เครื่องมือพวกนี้นะครับที่ไปที่มาเขามันมาจากตัวนี้ไง เราจึงได้ทำแผนสี่ปีแผนปฏิบัติการประจำปีตามรูปแบบบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ย สมัยก่อนแผนเราจะมีที่ไหนวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์กลยุทธ์มันไม่มีใช่ไหมสมัยเราก่อนทำอ่ะแต่ทุกวันนี้มันมีคำพวกนี้มันเกิดจากกฎหมายตัวนี้เราก็เลยมาทำกันครับนี่กระบวนการนะครับการวางแผนงบประมาณทุกวันนี้ครับรัฐบาล จะตั้งงบประมาณภายใต้กลยุทธ์ของรัฐบาลเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ของประเทศนะครับ ยุทธศาสตร์ของประเทศทุกวันนี้นะฮะที่เขาให้งบประมาณมาเนี่ย แผนงบประมาณมันมีหกใช่ไหมฮะท่านดูหน่อยดิ การจัดสรรงบประมาณมาตามช่องช่องงบประมาณมันมีช่องงบประมาณถ้าเราขอไม่ตามช่องมันไม่ได้นะฮะแล้วเขาเขากำหนดตัวชี้วัดกำหนดผลผลิตให้ดำเนินการให้บรรลุผลตามตรงนั้นเพราะนั้นเวลาเราทำแผนงานทำโครงการก็ต้องเป็นไปตามช่องที่เขากำหนดนะครับนะฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็อย่าไปสนใจมันเลยเพียงแต่ให้เห็นว่านี่คือกระบวนการบริหารงบประมาณแบบใหม่ ที่ทำไมเราได้ยินคำว่าแผนงานทำไมเราได้ยินคำว่าผลผลิตทำไมเราได้ยินคำว่ากิจกรรมเวลาจัดสรรงานเงินมาทำไมจัดสรรเป็นผลผลิตจัดสรรเป็นกิจกรรมจัดสรรเป็นโครงการเพราะเวลาเสนอขึ้นไปต้องเสนออย่างเงี้ย แล้วก็เสนอให้ตรงช่องตามกลยุทธ์ตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลถ้าเสนอไม่ตรงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสปทก็ต้องเสนอให้ตรงไปมันถึงได้เงินมาเพราะฉะนั้นเวลาจัดสรรเงินมาก็จัดสรรตามแผนงานกลยุทธ์ของรัฐบาลซึ่งเราเขียนไปถ้าเราไม่เขียนไม่ได้นะครับ ตรงนี้จึงเริ่มตรงนี้เลยนะอ่าเป็นศาสตร์อ่าทีนี้วิธีปฏิบัติครับ อ่ะตั้งงบไป งบอันไหนที่เราตั้งอ่ะถามท่านก่อนงบอันไหนที่เขตพื้นที่ตั้งบ้าง งบอันไหนที่เขตพื้นที่ตั้งบ้าง งบแรกได้ตั้งไหมครับ งบประมาณทุกอันเนี่ยต้องตั้งแต่ถามว่าเขตตั้งงบไหนบ้าง คนที่ตั้งคือแผนแผนจะเป็นแม่งาน ตั้งโดยวิธีการตั้งโดยไม่ต้องขอจากโรงเรียนบางเรื่องบางเรื่องก็ต้องขอจากโรงเรียน นะฮะแต่กฎหมายให้ส่วนราชการเป็นคนตั้งใครส่วนราชการสปทนะครับแต่สปทต้องขอข้อมูลจากเรานั่นก็คือเราก็ต้องตั้งพื้นฐานไปก่อนเราก็ต้องส่งไปรวมที่สปท แต่บางอันนี่เขาไม่ให้เขตตั้ง นะสปทจะคนตั้งเพราะนั้นสปทสิ่งที่สปทตั้งคือ เห็นนะครับงบบุคลากร อ่าสปทจะตั้งเพราะสปทจะ มีข้อมูลบุคลากรและที่สำคัญก็คือเขาสำรวจเรานั่นแหละ เขาสำรวจจากเราทุกปีอ่ะสำรวจทุกปีเพื่อว่าไปเช็คแล้วก็ขอตั้งงบประมาณไป นะอันนี้เป็นงบบุคลากรเดี๋ยวค่อยว่าไปงบอะไรบ้าง อันที่ อันนี้เราก็ไม่ได้ตั้ง อันนี้เราไม่ได้ตั้งงบอุดหนุนเราก็ไม่ได้ตั้ง รายจ่ายอื่นเราก็ไม่ได้ตั้งแต่เกิดจากที่สปทเขามีฐานข้อมูลอาจจะบางอันอาจจะเกิดจากการสำรวจเราไป นะครับเขาก็ไปตั้งข้างบนนะครับแต่สิ่งที่เขาให้เราตั้งเดี๋ยวนี้ในปีนี้นะครับ มีสองอันครับ คืองบดำเนินงานกับงบลงทุน สิ่งที่โรงเรียนตั้งไปเมื่อกี้ท่านได้ตั้งไหมท่านทำเรื่องไหม อ่าทำสองลักษณะหนึ่งงบปีเดียวก็คืองบปีหนึ่ง แล้วก็ทำงบล่วงหน้าสามปีท่านได้ทำไปไหม งบปีเดียวกับงบล่วงหน้าสามปีสิ่งที่ท่านทำเมื่อกี้เขาเรียกว่างบลงทุน นะฮะงบลงทุน แต่ขณะเดียวกันเขตก็ทำไปอีกส่วนหนึ่ง หลอมรวมโครงการต่างๆนะครับเสนอมากสจ อ่าไม่ใช่กสจเสนอมาสำนักงานศึกษาแล้วก็รวบรวมเป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์คือเขตตรวจราชการ หลอมแล้วก็ส่งสปทไป ทำโครงการต่างๆการทำแผนพัฒนาโดยภายใต้แผนพัฒนามีโครงการต่างๆเรียกว่างบไปของงบดำเนินงาน แล้วก็ ขอตั้งสิ่งก่อสร้างที่ดินครุภัณฑ์ไปไปของบลงทุน ถ้าถามเราณเวลานี้เขตพื้นที่ตั้งงบประมาณอะไรบ้าง สองอัน สองอันตั้งไปสองอันนะครับ เราตั้งไปแล้วสรุปว่าณเวลานี้เราตั้งไปแล้วนะสันนิษฐานว่าเราตั้งไปแล้ว มาดูการตั้งงบประมาณของราชการ นะอันนี้ผมอยากให้ดาวไว้เลยนะฮะก็เชื่อว่า ผู้บริหารยุคใหม่ต้องรู้บางทีส่วนมากเราไม่รู้ไงเรื่องนี้ นะควรรู้เพราะว่ามันเป็นระบบงบประมาณใหม่แล้วทีนี้ ต่อไปนี้งบฟังก์ชันจะน้อยลง งบบูรณาการกับงบยุทธศาสตร์จะมากขึ้นจะมากขึ้นถ้าเราขอไม่ทันหรือว่าไม่มีวิสัยทัศน์ในการขอเนี่ยถ้าเป็นจังหวัดเอ่ยหรือว่าเป็นเขตพื้นที่เอ่ยเนี่ยเราจะได้งบน้อยมากหรือสปทเอ่ยไม่ได้ทำอะไรจะได้งบน้อยมากเพราะฉะนั้นต้องต้องไหวตัวทันนะครับ นั่นก็หมายว่าการขอตั้งงบประมาณจำแนกอันแรกคือขอตั้งเป็นเงินนะฮะไอ้กลุ่มเงินนะครับกลุ่มเงินก็คือกลุ่มเงินสี่กลุ่มนี่แหละเราขอสองอัน อันที่สองขอแผนอะไรหมายว่าช่องช่องที่ขอนะ นะครับรัฐบาลกำหนดให้มีแผนงานใหญ่ๆสี่แผนงานครับ แผนงานนะครับไอ้ใหญ่ๆจะเรียกว่าแผน ส่วนย่อยของแผนเรียกแผนงานนะครับ ภายใต้แผนงานมันก็จะมีอะไรครับมีกิจกรรม มีโครงการ แต่ว่ามันต้องไปตรงช่องที่เรา ตามยุทธศาสตร์ของของรัฐบาลด้วยนะ เอาเอาแต่ว่าณเวลานี้เรารู้ว่าเวลาจัดสรรเงินของรัฐบาลให้มาตามระบบ เอส พี บี บี เอส นะให้เงินมาสี่ก้อนใหญ่ๆให้เงินมาสี่ก้อนใหญ่ๆ ก้อนแรกคือเป็นงบบุคลากรที่ส่วนราชการขอไปว่า อ่าสปทมีคนเท่าไหร่เป็นเงิน เดือนเท่าไหร่อัตราจ้างเท่าไหร่เป็นตอบแทนวิทยาฐานะอะไรเท่าไหร่ขอไปเขาก็จะให้มาในแผนงานบุคลากรภาครัฐนะครับอันที่สองงานประจำคุณทำอะไรงานประจำสปทคุณทำอะไรนะครับ คุณก็ขอภายใต้แผนงานประจำซึ่งณเวลานี้สปทได้มากที่สุดเป็นกรมที่ได้มากที่สุดนะนโยบายในปีต่อไปเขาจะลด เขาจะลดฟังก์ชันแต่เขาจะมาเพิ่มงบ บูรณาการ และงบยุทธศาสตร์นะครับงบบูรณาการคือ งบตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล บริหารภายใต้ยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเนี่ยแผนงานบูรณาการนะครับเขาเรียกว่า agenda นะครับและต่อไปที่จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทวีคูณคือ area ณเวลาปีหกสิบเนี่ยจัดสรรให้เฉพาะอบทกับ จังหวัด กับกลุ่มจังหวัดสามอันนะครับอบทจังหวัดกลุ่มจังหวัดนะครับในปีหกสิบเอ็ดจะจัดสรรให้อบท จังหวัดกลุ่มจังหวัด และภาคมีหกภาคเขาจะให้หกภาคครับ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ area ก็คือ ไปอยู่ที่กลุ่มจังหวัดอยู่ที่ผู้ว่าครับท่านเพราะฉะนั้นเขตพื้นที่ของเราโรงเรียนเราต้องไหวตัวทันครับ ท่านอย่าไปสนใจเขตท่านขอตรงมาที่ผู้ว่าเลยหลายโรงเรียนเขาขอตรงมาที่ว่าเขาเห็นแล้ว มันเป็นงบ area ละนะครับเป็นงบ area นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงลึกไปมันก็จะสับสนเอาไปว่างบประมาณที่จัดสรรคืนมาให้เราหรือเวลาเราขอขึ้นไปเนี่ยขอภายใต้สี่แผนงานเนี้ยนะครับเวลาเขาจัดสรร ต้องจัดสรรภายใต้สี่แผนงานเนี้ยเพราะนั้นเราต้องสนใจ area กับ agenda มากขึ้นแนวโน้มมันจะสูงขึ้น ฟังก์ชันน้อยลงเพราะนั้นถ้าอยากได้เงินเท่าเดิมคุณต้องเขียนงานเขียนโครงการให้มันเข้ากับยุทธศาสตร์เข้ากับ agenda ให้ได้นั่นคือสปทนะในส่วนของเราเรามีหน้าที่ที่จะขอเงินเข้าไป area ครับ เพราะนั้นเขตพื้นที่หรือหรือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดต้องเขียนโครงการขอเงินเข้าไป area หลังจากที่เขาจัดสรรเป็นก้อนแล้ว ขอไปหรือเขาอาจจะขอก่อนเพื่อไปขอปีหน้าไงครับ อ่ะนี่คือสำคัญนะครับ อ่ะต่อมาเงินบุคลากรคือเงินอะไรบ้าง เราจะมาขยายความนะ เงินบุคลากรมีเงินอะไรบ้างเงินบุคลากรมี สองส่วน นะครับคืองบ บุคลากรกับงบดำเนินงาน เงินในสี่ก้อนท่านจำได้ไหมก้อนแรกคือบุคลากรภาครัฐมันให้มาสองเอ้ยจริงๆมันหลายลักษณะในคิดไปดูนะมีสี่ลักษณะแต่เราอธิบายลักษณะแรกก่อนคือคือเงินเดือน เงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนพนักงานราชการ นี่คืองบบุคลากรอีกอันที่สองก็คืองบดำเนินงานก็คือจ่ายเงินให้เขาในลักษณะงบดำเนินงานครับเป็นค่าตอบแทน นะครับหรือเป็นค่าใช้สอยเช่นค่าประกันสังคมเนี่ยครับมันต้องตั้งไปนะถ้าไม่ตั้งเราไม่ให้มานะครับเราต้องตั้งไปสปทตั้งไปและเขาก็ให้เงินที่เขาให้เป็นค่าใช้สอยค่าประกันสังคมเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเงินบุคลากรภาครัฐท่านต้องมองอย่างนี้นะเงินบุคลากรภาครัฐมันมาให้สี่ก้อนคือก้อนงบบุคคลงบดำเนินงาน งบรายจ่ายอื่นงบอุดหนุนแต่อยู่ในกลุ่มใหญ่ก็คือเงินบุคลากรภาครัฐให้เงินมาก้อนแรกอ่ะถือว่าก้อนแรกเราได้แล้วนะครับ ก้อนสองเวลาจะเขียนโครงการไปหรือเขาจัดสรรมาต้องขอให้ถูกช่องนี่ครับ ช่องสองนี่เขาเรียกว่าฟังก์ชันนะครับเพราะนั้นแผนงานโครงการของฟังก์ชันต้องเป็นไปตามแผนงานของส่วนราชการ นะของส่วนราชการของส่วนใครส่วนมันแต่ต้องขอให้สอดรับกับโครงสร้างแผนงานใหญ่ของประเทศนะครับ อันนี้เราก็ขอไป ภายใต้โครงการภายใต้กิจกรรมภายใต้ตัวชี้วัดอะไรต่างๆสปทเป็นคนขอนะครับหลอมรวมจากพวกเราขอไปขอแผนงานขั้นพื้นฐาน นะครับขอแผนงานขั้นพื้นฐานในแผนงานขั้นพื้นฐานคุณขอเงินอะไรบ้างนี่คือประเภทเงินที่ขอไป เพราะฉะนั้นท่านสังเกตไหม งบค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างบางรายการมันมาจากแผนงานขั้นพื้นฐาน ถ้าท่านไปเปิดดูนะ งบบางรายการมันมาจากแผนงานบุบูรณาการนะครับที่เราได้นะสปทเราได้ได้อาคารเรียนอาคารต่างๆมาจากหลายแผนงานท่านเคยสังเกตไหม ท่านอาจจะไม่สังเกตหรอกเอาได้อะไรก็เอาอันนั้นใช่ไหมแต่ถ้าไปดูแล้วก็จะเห็นว่ามันมาหลายที่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีที่มามันต้องขอมันต้องขอไปนะฮะอันนี้สั่งก็ให้ท่านเห็นว่าแผนงาน พื้นฐานเราก็ได้เงินมาได้งบลงทุนเงินอุดหนุนรายจ่ายอื่นมาเงินสาธารณูปโภคมา แล้วก็อาเกด้าเราก็ได้มา แต่ area เราก็ได้น้อยได้นะครับแต่ได้น้อยนะครับต้องขอไปให้ถูกช่อง นะครับรู้สึกว่าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าต้องขออันนี้คือรูปแบบการขอไปนะครับ อ่าขอไปทีนี้แผนงานของรัฐบาลที่เป็นแผนยุทธศาสตร์แผนบูรณาการนั้นดูจากอะไรดูจากยุทธศาสตร์ของรัฐบาลวิธีการดูง่ายๆคือเวลาที่เขาจะให้ตั้งงบประมาณเขาจะมีคู่มือการตั้งอันนั้นเป็นส่วนราชการเราอย่าไปสน แต่บอกให้ท่านรู้ว่าเวลาตั้งเขาไม่ใช่ตั้งไปลอยๆเขาจะมีรูปแบบวิธีการเขาจะเรียกหัวหน้าส่วนราชการไปคุยว่าเอาเสนอเรื่องนี้เรื่องนี้ตามช่องนี้นะเป็น format นะเราไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่าโอเคมีที่ไปที่มาของการตั้งงบประมาณนะครับ นี่ไงครับอันนี้ท่านใส่ดาวไว้ครับใส่ดาวไว้เลย ดาวที่ชี้ท่านนะฮะใส่ดาวไว้เลยว่ายุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลนะครับที่บอกว่าการจัดสรรงบประมาณมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์คำว่ายุทธศาสตร์หมายถึงอะไรหมายถึงหกตัวนี่แหละครับคือช่องเงินนี่แหละคือช่องเงิน นะช่องเงินที่ขอไปถ้าคุณขอหรือเขียนไม่เข้ากับพวกนี้คุณไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นในส่วนราชการเขารู้เขาต้องให้เข้าให้ได้นะครับนักวางแผนเขาให้ได้ได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ขอตั้งไปนะครับท่านครับขอตั้งไปสรุปการตั้งงบประมาณหนึ่งงบบุคลากรขอแผนเงินภาครัฐ งบขั้นพื้นฐานนะขอตรงตามยุทธศาสตร์จัดสรรหกด้านเมื่อกี้เนี่ย งบแผนงาน agenda และ area เนี่ยครับขอตามเนื้องานเมื่อกี้เนี่ยนะเนื้องานเมื่อกี้คือเนื้องานอะไรเดี๋ยวท่านกลับไปดู นี่ครับนี่คือเนื้องานพวกนี้ นี่ขอขอ area กับขอ agenda ครับ area agenda ถ้ามันสอดรับกับพวกนี้ขอไปได้ ขอฟังก์ชันครับฟังก์ชันท่านต้องขอตรงพวกนี้นะขอตรงยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยอันนี้คือขอฟังก์ชัน นะก็ได้เงินมาท่านก็ได้เงินมาเห็นไหมสรุปอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ดาวไว้หน่อยนะครับ สำหรับผู้บริหารผู้บริหารสมัยใหม่ผมว่าเรื่องนี้จำเป็น เรื่องทั่วไปที่เราศึกษาอ่านได้ผมก็พยายามไม่นำเสนอแต่เรื่องนี้มันจำเป็นมากสำหรับผู้บริหารเขตพื้นที่รุ่นใหม่นะครับที่ต้องรู้กระบวนการงบประมาณเพราะเราต้องขอละต่อไปเราต้องขอไปที่จังหวัดแล้วครับหน้านี้สำคัญมากใส่สองดาวเลยครับตัวนี้ อ่า การตั้งงบประมาณนะครับ สรุปการตั้งงบประมาณครับงบบุคลากรภาครัฐสปทสำรวจเขาจะตั้งเขาสำรวจเขาตั้งงบดำเนินงานเราเราตั้งโดยทำแผนผ่านคลัสเตอร์ส่งสปท งบลงทุนเราตั้งลงทุนปีหนึ่งกับล่วงหน้าห้าปีนะสรุปว่าเนี่ยเราทำไปแล้วใช่ไหมครับทำไปแล้ว นะครับ ต่อมานะครับสปทหรือว่าเขตพื้นที่ก็เสนอโครงการ นะครับอันนี้ขยายความเมื่อกี้การตั้งงบดำเนินงานนะครับ โอเคนะครับต่อไปนี่คือการตั้งงบลงทุนขยายความ นะครับ เราก็ตั้งไปมีอะไรบ้าง มีอาคารเรียนอาคารประกอบนะครับสิ่งก่อสร้าง แต่ตั้งปีเดียวตามวงเงินที่เขาให้มา แต่ถ้าตั้งล่วงหน้าสามปีตั้งไปเลยอยากได้อะไรตั้งไปเลยนะ ไม่กำหนดเพราะนั้นถ้าเขตไหนที่ที่กลุ่มแผนเขาขยันขอข้อมูลเขตนั้นก็จะได้รับจัดสรรมาก เขตไหนที่แผนขี้เกียจ <laughs> เอาตรงๆขี้เกียจก็ได้น้อยสังเกตไหมครับเขตไหนขยันจะได้งบประมาณมามากรวมความถึงการไปประสานภายนอกเลยนะครับอันนี้มันข้อเท็จจริงมันมีไม่สนใจหรอกแผนเบิร์ดเนี่ยไม่ขอก็ได้แต่ฉันจะไปขอนอกพอพอระยะหนึ่งก็พามาผ่านแผนนี่แหละผ่านผอเขตนี่แหละเอาท่านผอเซ็นให้หน่อยพวกผมจะไปเร่งรัดงบประมาณเด็กก้อนใหญ่เลยนะครับอันนี้เชื่อไหม <laughs> ตรงนั้นก็เป็นการของบประมาณเหมือนกันนะเป็นขอนอกรอบหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นนะเวลานี้ก็จะมีงบประมาณเกินสองล้านขึ้นไปเนี่ยเงินเหลือจ่ายมันอยู่ที่สปท สองล้านลงมาสองล้านลงมาเงินเหลือจ่ายอยู่ที่เราเราบริหารจัดการแต่สองล้านขึ้นไปอยู่ที่โน่นเนี่ยเขากำลังตั้งงบตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อแผนเองนะไปว่าเองนะครับ อ่ะสรุปการตั้งงบลงทุน ท่านครับตั้งไปแล้วครับทีนี้ตั้งไปแล้วคำถามหน่อยเพื่อเช็คว่าท่านเข้าใจที่ตั้งไปไหมถามท่านหน่อย นะสพทกำหนด แนวทางการตั้งงบประมาณประจำปีให้เป็นไปตามกรอบกรอบวงเงินงบประมาณ นะครับ โดยในการตั้งงบประมาณรายการที่ดินและสิ่งก่อสร้างให้ใช้แบบรายการแบบรายการนะครับไม่ใช่แบบรูปรายการนะครับแบบรายการ และราคามาตรฐานตามกำหนดและเกณฑ์มาตรฐานสิ่งก่อสร้างของโรงเรียนทั้งอาคารเรียนอาคารประกอบสิ่งก่อสร้าง นะครับ ถามต่อไป จากข้อความดังกล่าวเกณฑ์มาตรฐานสิ่งก่อสร้างคืออะไร <laughs> อันนี้มันอยู่ในคู่มือพวกเราตั้งงบประมาณไปท่านได้อ่านไหม นี่ผมสังเคราะห์ให้เห็นเท่านั้นแหละไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับเพียงแต่ให้เห็นว่าการตั้งงบประมาณมันต้องหนึ่ง ต้อง รู้ว่าท่านจะตั้งอะไร ตั้งอาคารเรียนอาคารประกอบ หรือลานกีฬาใช่ไหมหรือซ่อมแซม คำพูดพวกนี้คืออะไรครับ รายการสิ่งก่อสร้างใช่ไหม อ่าที่สอง ท่านมีนักเรียนสี่คน ท่านมีนักเรียนสี่สิบเอาดีกว่าสี่มันน้อยเกินไปถ้าท่านมีนักเรียนสี่สิบคนท่านจะสร้างอาคารหลังใหม่ได้ไหม ได้ไหมครับขอได้ไหมครับ ขอไม่ได้ ถ้าท่านมีนักเรียนห้าสิบคนอยากขออาคารอเนกประสงค์เพราะไม่มีอาคารอเนกประสงค์ได้ไหมครับ ลักษณะเหล่านี้เรียกว่าอะไร เกณฑ์นะครับเรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานสิ่งก่อสร้าง เอาแล้วไอ้เขียนไอ้ปลสี่ปลห้ามันอะไรปลสี่ปลห้า แบบคำขอใช่ไหมฮะเพราะนี่เป็นพื้นฐานนะสั่งให้ท่านดูว่าการของงบประมาณเนี่ย ระดับผู้บริหารพวกเราผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารเขตก็ต้องรู้โดยเฉพาะรองเขตก็ต้องรู้เผื่อ คุณครูมาถามผอมาถามว่าผมไปขอปลสี่ปลห้าไปติดต่อใครนะเราก็ต้องรู้ว่าปลสี่ปลห้าคืออะไร นะครับอ่ะอันนี้ตอบเลยครับ งองู ง่ายง่าย นะครับ อ่ะสรุป รายการสิ่งก่อสร้างที่ขอนะครับ ถ้าเป็นอาคารเรียนหมายถึงห้องเรียนห้องพิเศษถ้าเป็นอาคารประกอบนะครับหมายถึงอาคารอเนกประสงค์หอประชุมโรงอาหารโรงฝึกงานส้วมบ้านพักบ้านพักบรรลงบ้านพักนักเรียน สิ่งก่อสร้างอื่นนะสิ่งก่อสร้างและสิ่งก่อสร้างอื่นก็หมายถึงสิ่งอื่นๆนะครับเช่นสนามกีฬาสนามฟุตบอล รวมทั้งในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมรวมทั้งในเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้าประปาครั้งแรกนะครับทำรั้วนะครับทำเขื่อนก็คือกั้นดินพังนั่นแหละฮะทำถนนปรับปรุงถนนทำถนนคอนกรีตในโรงเรียนครับขอเป็นสิ่งก่อสร้างอื่น อันนี้ขอไปแล้วใช่ไหมครับ ขอไปได้ไหมขอไปได้ไหม หรือได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่จะให้ แต่ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดคือขอไปแล้วเนาะอ่าพอได้มาก็ค่อยว่า ท่านครับ ขอไปแล้วนะนี่คือแบบรายการ นะครับถ้าอาคารเรียนมันก็จะเป็นสปชบ้างนะมันจะมีรหัสของเขาอาคารอเนกประสงค์มันจะมีรหัสส้วมมันจะมีรหัสบ้านพระครูมีรหัสจำไหมพวกนี้จำไหม ไปจำทำไมครับ ถ้าไปสอบผอโรงเรียนไปจำสมัยก่อนนะ สอบผู้ใหญ่จำผมจำเลยผู้ใหญ่แต่ผอเขตเขาให้จำไหมไม่จำทำไมนะ จำทำไมนี่มันเป็นงานปฏิบัติเป็นงานรูทีนเขาไม่ได้ถามอย่างนี้หรอกเอาแต่ถ้าถามอย่างที่ผมถามเบื้องต้นเนี่ยอ่ะเนี่ยอย่างนี้ก็พอถามหน่อยพอทำเนาหน่อยว่าคุณต้องรู้พวกนี้ถ้าคุณไม่รู้พวกนี้ก็บริหารไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ นี่คือสิ่งก่อสร้างมาตรฐานเกณฑ์สิ่งก่อสร้างนะครับยกตัวอย่างให้เห็นว่านี่คือเกณฑ์พูดอย่างเงี้ยถึงจะได้ถึงจะเข้าถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์คุณขอมาทำไมเนี่ย ขอมาก็ออกไปนี่เราอย่าน้อยใจนะเวลาขอไปเขตพื้นที่เอาของเราไม่ได้เอานักเรียนเราไม่แค่นี้จะได้ไงเพราะไม่เข้าเกณฑ์ถูกไหม อ่า นี่คือ การ ขอตั้งงบประมาณ